คุณพี่
ตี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 
ผมขึ้นลงลงวาย
ฮะ ตามผมมาคุณตามมาอยู่นี่อยู่นี่มา
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งไปไปไปโอเคทุกคนขออนุญาต
ไปรีบเลยรีบเลย
รีบเลยตอนนี้ เพราะว่าอันนี้งงมากคือไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะทุกคนบอกไปก่อน
ชิบหายว่ะผม
5 minutes later.
วิ่งไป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 
วิ่งดิ่งโดดวิ่งโดด โอเคทุกคนก็นั่นแหละ <coughs> ตอนนี้ชิบหายแล้วทุกคนมันกำลังมืดตอนนี้คือเรากำลังไปหาหมู่บ้าน
ไป เอ้าศพคุณตายหายตรงเนี้ยเก็บไปด้วย
เฮ้ยเต็มเลยศพโอ้โอ้โอ้หุ้ยมอนเยอะมากกระตุก
นี่เจอแล้วเจอแล้วมานี่มานี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เข้าบ้านเข้าบ้านหาเตียงนอนเลยมีหรือเปล่าเหอะไม่ใช่หมู่บ้านนี่
อ้าวชิบหายเอา
<laughs> ชิบหายแล้ว
โอเค
มันไม่ใช่หมู่บ้าน
คุณบี
ฮะ
เอาไงดี ขุด
ขึ้นดิฮัลโหลขึ้นที่สูงหรือจะขุดหรือจะยังไง เข้ามาในบ้านนี้แล้วปิดประตู
แล้วเราก็
แล้วก็ปักท็อตสร้างท็อตเลยรีบสร้างท็อตแล้วรีบปักเยอะๆเดี๋ยวไอ้ไม้มาเราจะเจ๊งเอา
ใช่ใช่ใช่เราต้องรีบบ้างไม้และเราต้องขุดลงล่างเลย โอเคสวัสดีทุกคนใหม่อีกรอบ
แบบผวาผวา
ใช่ เราดีทุกคนใหม่อีกรอบนึงนะเราอยู่ช่อง
<laughs>
PLAYER KING กับช่องเบียร์โรนะทุกคนนะโอ้โหอันนี้คือแบบว่าเฮ้ยอย่างที่คุณเห็นแล้ววิ่งกระเจิงเลย
ใช่ คือบอกไว้ก่อนก็คือใน part ที่แล้วใช่ป่ะ part ที่แล้วคือแบบเราไอ้นี่ครับทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะ mod อะไรนะที่ทำให้แบบเด้งออกจากเซิร์ฟนะครับ
จริงจริงอยู่ก็หลุดออกไปเลย
ผมก็เลยใช่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น minimap ที่อยู่ข้างบนซ้ายนะครับทุกคนก็เลยเดี๋ยวจะลองเอาออกดูนะครับ
วิ มันมามันเอ้ย
แต่ไม่ใช่ตอนนี้เฮ้ยมันมาไอ้ไม้มาไอ้ไม้มา
วิ
คุณ
วิ ช่วยด้วย
ตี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 นี่ตีนี่
คุณบี้
ตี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 
ผมขึ้นลงลงวาย
ฮะ ไม่ตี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 
พลังพระเจ้าโอเค
ตีนี่ก่อนตีนี่ก่อน คุณสร้างเล็กไปคุณสร้างเล็กไป
โอเคคุณเบผมโดนดูดออกไปแล้วคุณขุดหนีลงล่างเลย
คุณไม่ได้คุณไม่ได้คุณต้องรีบเข้ามา
ผมโดนดึงไปแล้ว ตอนนี้คือผมเอาตัวรอดในการกดออกเกม เพื่อไม่ให้ตายแล้วถ้าตายแล้วก็ชิบหายเลย คุณขุดหนีไปเลยคุณขุดยังไงก็ได้ขุดหนีออกไปให้ได้เลย
คุณไม่ได้ว่ะจริง
ทำไม เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยคุณเข้ามาคุณเอ้ยนายอย่าเข้ามาได้นายเข้ามาได้นายเข้ามาได้
ทำไมเฮ้ยผมอยู่ข้างนอกเลยนะแล้วมองข้างนอก
ใช่เหรอ
ผมโดนดึงออกไปข้างนอกแบบงงๆเลย เฮ้ยผมขุดลงมาตั้งกี่บล็อกก็ไม่รู้เนี่ย ทำเล็กไปเหรอใหญ่ไปก็ไม่ใช่
ใช่ใช่เล็กไปเล็กไป
เวรกรรม
โอ้ยเชี่ยเอ้ยโอ้ยผมโดนดึงมาข้างนอกเหมือนกัน
กดออกกดออกกดออก
อ้าวผมตายเรียบร้อยว่ะ
อ้าวเชี่ยแล้วไง
ออกไม่ทัน
แย่แล้ว แย่แล้ว แล้วคุณเกิดไหนเนี่ยเกิดบ้าน
คุณทำเล็กไปคุณทำเล็กไปผมเกิดบ้านเลย
อ้ายแย่แล้วแม่งเอ้ย
เดี๋ยวคุณไม่ต้องอย่าเพิ่งเข้ามาก็ได้ผมนอนก่อน
โอเค
คุณทำเล็กไปคุณทำเล็กไปต้องทำใหญ่กว่านี้ให้เราแบบมีพื้นที่วิ่ง แล้วผมก็จะบอกอะไรคุณอีกอย่างหนึ่ง
วิ่ง อะไร
ไอโยงแม่งไม่หาย
เฮ้ยโคตรสวยเลย เช้าแล้วใช่ไหม
แม่งไปตั้งไกลโยงแม่งไม่หายเฉยชิบหายแล้ว
โอเคคุณรีบวิ่งมาเลยดีกว่า
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป
ผมไม่กล้าออกไม่กล้าเข้าไปผมว่าผมว่ามีความชิบหายได้เลยผมว่าตัวมันยัง
เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วคุณมาได้คุณมาได้
โอเค อือหือ
แล้วเหมือนว่าเราจะเข้าฤดูหนาวแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ไม่เดี๋ยวมันเราไม่ดิเราเข้าแล้วเหมือนกำลังจะออกด้วยซ้ำ
ขนาดเช้าแล้วผม ข นาดเช้าแล้วผมยังเช้าแล้วผมยังไม่อุ่นเลย
มันไม่รู้ดิมันไม่รู้ดิน่าจะหนาวค้างมั้ง <laughs>
เดี๋ยว โถ่เอ้ยบ้านก็คิดว่าจะเป็นบ้านของ NPC อะไรเงี้ย
เออเข้าไปไม่มีใครเลยว่ามัน
สุดท้าย แม่งเป็นบ้านฟาร์ม <chuckles>
หรือว่ามันตายไปแล้วมันต้องมี NPC ดิเอ้ย
ใช่ต้องเป็นมันต้องมี
ไม่
NPC นี่เพราะ
มีเพราะว่ามันไม่มีเตียง
เออว่ะใช่
แล้วทุกคนก็อาจจะเข้าเซิร์ฟนี่หน่อยว่ามันมอนแถวนั้นเยอะมากก็เข้ามาได้ตอน
โอ้ก็คุณหนีอ่ะคุณหนีด้วยการกดออกเซิร์ฟอ่ะดูดิทุกคนเขาโกงอ่ะทุกคนดูดิ
กระตุก มันงั้นก็
ทุกคนดูดิมันโกงทุกคน โอ
โอ้เคผม
แล้วปล่อยผมตาย
โอเคกำลังเข้า
เลยเว้ยนอกจากดึงเราอย่างเดียว
มันดึงผมได้ไงอ่ะ อ้าย
มันเหมือนว่ามันใช้ลากดึงอะ แต่ว่ามันทำอะไรเราไม่ได้นะ นอกจากว่ามันจะจับเราอะมันเหมือนมันดึงเราขึ้นไปปุ๊บมันก็จับเราอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าตอนที่โดนดึงอะผมไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะ ผมกำลังไปผมกำลังไป
สิ่งเหี้ย
โอ้โห600กว่าเมตรฮัลโหล
<laughs> เสี
เดี๋ยวจะเชื่อ
ยงอะไรวะ
เอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้โหเสียง
โอ้ย เออโอ้โหกูจะตายก่อนจะถึง ไปถึงปุ๊บผมหิวตายแน่เลยดูจากสภาพ
<laughs> ไอ้ควายเอ้ยชิบหายเลย มันคืออะไรวะไอ้จุดๆพวกเนี้ยแม่งเต็มไปหมดเลยอ๋อ อ๋อไอ้อ๋อ
มันคืออะไร สัตว์เหรอใช่ปะ
ออกไป
อู้มันไม่เห็นทุกคนมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม
ว่าคุณอยู่ไกลเกินนี่ว่ามัน
มันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมทุกคนมันไม่เห็นผมทุกคน ใช่ไหมวะ เฮ้ยมันไม่เห็นทุกคนโอ้โหโชคดีมากเลย อ้าวผมเจอนี่อีกแล้วว่ะ
ฮะ
เข้าไปปุ๊บนี่มันมืดตึ๊บเลยนะบอกให้
อย่า
<laughs> เฮ้ยผมเจอดันใหญ่ด้วย
ไหนวะ เฮ้ย
ดันใหญ่เฮ้ยผมเจอดันใหญ่ด้วยเว้ย ผมได้ยินเสียงปืนคุณแล้วคุณยิงเหรอ
เปล่า
อ้าวชิบหายเสียงปืนใครวะ
ผมยิงไปตั้งนานแล้วนะ สักพักหนึ่งอะ
เสียงเพิ่งมาถึงมั้ง เฮ้ยผมเจอดันใหญ่
อ้าวได้แล้ววะ โอ้
ผมเจอดันใหญ่มากเลย มันเป็นเหมือนบ้านใหญ่ๆอ่ะ ไอชิบหายว่าผมเจอไอ้กวางแล้วไอ้กวางแดงมันวิ่งเร็วมากแน่เลยอ้อมก่อน ไม่น่าจะสู้ไหวทุกคนผมต้องอ้อม เราต้องไปถึงฝั่งฝัน
ฝันพังไปแล้วเมื่อคืนน่ะ เพิ่งพังไปเลย
เฮ้ยผมเจอไอ้นี่ด้วย ผมเจอหลุมศพด้วยแต่เข้าไปแล้วมืดนะ
อย่าเชียวชิบหายแน่ โอ้ โอ้แสงสว่างโอ้
เฮ้ยผมเจอนี่ด้วยผมเจอดันอีกแล้วอุ้ยดันเยอะมากเลยทุกคนตรงนี้
ไหนวะ อ๋อใช่ใช่คุณวิ่งตรงมาแต่ผมไม่ได้วิ่งไปมัน
เฮ้ยตรงนั้นผมเจออีกแล้ว อันนี้มันเป็นไอ้นี่เฉย แต่ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยนี่โอ้โหผมเจอแล้วผมเจอตัวที่ทำให้กูเด้งออกจากเกมมามั้งเนี่ย
ฮะคืออะไร
ไอ้เหี้ยทะเลอ่ะ มันคือเหี้ยตะกายตึกเว้ย
ฮะ
มันคือเหี้ยตะกายตึกเหี้ยเรื่องแสงอุ้ยตกใจแม่งตกใจนิ้วสะดุ้งเลย <laughs> มันคือเหี้ยตะกายตึกคุณเนี่ยตัวแม่งโคตรเท่บอกให้ตัวเนี้ย
นี่เอาไปเอาของกินอ๋อเดี๋ยวคุณตายตรงนี้ได้ไงวะอ๋อโดนดึงมานี่หวะ
เอาอันนี้มันเป็นนี่นี่เฮ้ยมันเป็นฟาร์ม
ไหนวะ
tomato นี่หว่าเนี่ยเห็นปะ
ไหนวะ
โอ้ทุกคน แม่งดูมันดิมันโหดร้ายมากเลย
คุณพี่
ฮะ
มันคืออะไรไม่รู้เก็บไป
นะ
มันคือซีด นี่เอ้ย <coughs> อาหารเพียบเลย
tomato มันทำอะไรได้วะ
<coughs> ดูก่อน ทำอะไรไม่ได้เลยกินมันได้ด้วยช่างแม่งทิ้งแม่งเลย
แล้วทำไมมันมีฟาร์ม tomato อยู่อะ
เสียงอะไรวะ เรารีบไปดีกว่าเราต้องรีบหาบ้านนะไม่เงย
ไปเอ้ยคุณหาแกะอีกสักตัวดิ
วิ
อะไร
บัตฮอก มันจะมืดอีกมันจะมืดแล้ว เฮ้ยมันอยู่ใกล้มากเลยคุณพี่
ไอ
สักตัวหนึ่ง
ใครอยู่ใกล้
โอ้มึงอยู่นั่น
คุณไปไหมเราเดินไปดีกว่าไปรีบหาแกะเลยรีบหาแกะเลย
คุณบี้มันจะมืดแล้วมั้ง
เนี่ยแต่อย่าเข้าไปนะเข้าไปปุ๊บมืดนะ แต่ไม่รู้ข้างในมันมีอะไรบ้าง
เฮ้ย villager อยู่น่ะ
ไหน
วิ่งไปวิ่งตามมาตามมาตามมา นั่นไง โอ้
หมู่บ้านเหรอเจอหมู่บ้านเหรอเจอหมู่บ้านเหรอ
อุ้ย อุ้ยโอเคโอเคอย่าวิ่งเร็วเกินนะ อย่าเอ้ยหยุดโอเคคุณมาแล้วก็หยุดเลยนะ ผมเจอโคตรพ่อโคตรแม่ถ้ำ
อ๋อ โอ้ ดีวีนนี่
โอเคเรามาตั้งเราโอเคเราได้ที่บ้านที่สองแล้ว อยู่
โอเค
โอเค
เราได้แคมป์แล้วเราได้ที่พึ่งพาแล้วเฮ้ยงั้นเราก็ลงนี่ได้นี่
เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย มันเป็นศพหรือเปล่า
โอเค คุณอยู่นี่เดี๋ยวผมจะจัดการมันเอง
โอ้
เฮ้ย
ศพนี้น่าสงสารจังเลยว่าหัวปักพื้น
ชาวบ้านพวกเองมีเทคโนโลยีก้าวล้ำขนาดนี้จริงโอ้ยร้อนชิบหายเลย วิตายระเบิดวิ
ได้อะไรมาได้อะไรมา
เลสโตนส์
เฮ้ยเยี่ยมไปเลย
คุณมีมาไหนมาเอาเก็บของจากผมหน่อยของแม่งเต็มตัวชิบเผงเลย
อะไรอะ
ประเด็นผมได้เหล็กมา9ว่ะ ได้เหล็กมา9ไปคุณบีโคตรดีอ่ะ
เราหาที่ซุกหัวนอนก่อนดีกว่าไหม
โอเค
โอเค
อุ้ย
เอา ผมตีชาวบ้านชิบหายแล้วว่ะ
งั้นผมตีชาวบ้านใช่ไหมเอ้ยไอ้เรื่องอะไรมันไม่เห็นงั้นก็
ไม่ผมไม่ได้กลัว Iron Golem เว้ย สิ่งที่ผมกลัวคือ
กลัวอะไร
ผมไม่ได้กลัว Iron Golem
คืออะไร
สิ่งที่ผมกลัวคือไอ้พวก villager
ทำไมอ่ะ
รับจ้าง อุ้ยมันไม่เห็นเว้ยมันไม่เห็นมันไอ้นี่เลยเว้ย
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
โอเคถือว่าดี
เก็บของก่อนเฮ้ยเรามีกระทะมันไม่ทำอาหารได้
ใช่เรามีกระทะแต่ว่าเรายังไม่มีนี่นะ
มีอะไร
ยังไม่มีเตาไอ้นี่เลย
นี่ไงเตา
เราต้องคราฟเตานี่ก่อนอ้าวได้เหรอ
เตานี่ก็ได้นี่นะ เตานี่ได้ไหมเนี่ย
แป๊บนะ
อันนี้เนี่ยปะ
ทิ้งก่อน ไหนไหน
เนี่ย
อยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้าน มันใช้อันนี้ได้ปะ
ใช้ได้ใช้ได้เหมือนกันแหละแต่ว่าไม่ค่อยดี
มันก็เหมือนกันนี่
อู้ redstone
นั่นแหละของผม
ทำไมคุณทิ้งอ่ะ
ทิ้งบ้าเลยใส่กล่องไว้เก็บเอาไว้ ไม่รู้จะไปทำอะไรเนี่ย
เอ้า โอ้โหถามมาได้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรปืนก็ใช้ redstone อุ้ย creeper แบม
ทำไรอ่ะเรื่องอะไรเนี่ย หูวิ่งเหรอ
<laughs>
โอ้
สวัสดีจ้ามาขโมยของแล้วจ้าเอาเตียงไปด้วยนะ
ไม่ อะไรนะ
เอาเตียงไปด้วย ตุกวะ โอ้โห ดูดิเชี่ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย ผมว่าต้องเอา minimap ออกจริงๆแล้วเนี่ย
<coughs> จริง ไม่เคยผมไม่เคยกระตุกขนาดนี้มาก่อนเลยจริง
ทุกคนอย่าว่ากันนะ
โอเคเอาเตียงไปผมขุดเตียงคุณไปด้วยอะ
ผมขุดมาแล้วเตียงอะ
ผมขุดมาสองเตียงเลยอะ คุณบีนี่
นะ
ผมมีตรงนึงที่อยากไป ไหวอะ
เดี๋ยวก็ตกตายห่าหรอกข้างบนเนี่ยลองไปดูข้างบนก่อนดีกว่าผมไปดูข้างบนก่อนแป๊บนึง เอ้านี่
เฮ้ยมีตรงนึงด้วยคุณบีนู่น
น้องแกะนี่หว่า สวัสดีไอรอน
เฮ้ย iron เหรอ
สวัสดีเพื่อน
iron golem ทำ เฮ้ย
ไอรอนแมงโก้ คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่
ต้นนู้นมันคืออะไร
ดูฟามิงโก้
ต้นนู้นมันคืออะไร คืออะไร
อะไรมันคืออะไรคืออะไรคืออะไรวะ
ผมกำลังไปดูมันคืออะไร
ไปดูด้วย
มันคือเว้ยนี่อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่
กำลังไป
ย ตีด้วย
ที่ขวาไม่ได้
อ้าวคิดความไม่ได้
เก็บกลับบ้านไหม
ผมว่าขุดไม่ได้ว่ะเชื่อผม ขุดไม่ได้
โอ้ย โคตรกากเลยไปไปไป
วู้ เชี่ย
เสียงอะไรวะตึงอย่างเงี้ยนะ
ต้นไม้
ผมว่ามันจะมืดอีกรอบไหมเนี่ย
นอนกลางน้ำแม่ง ผมจะเอาไปแลกมันได้หรอวะแลกไม่แลกได้ด้วยป่ะ แลกเลย
ไปเราเดินทางดีกว่าปะ
โอ้โหไกลชิบเพ่งเลย
ไป คุณต้องนำแล้วผม
<coughs>
รีบค่ำแล้วก็รีบนอนเลยถ้าค่ำปุ๊บนอนปั๊บ
มาไป
เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บ ตูนนี้ก็วิ่งไม่รอเลยนะ บอกขอกินข้าวแป๊บ
ไม่รอ
หันมาอีกทีหายไปแล้ว
แม่งสูบมันจะหนาว
ระวังระวังระวังเหี้ยตะกายตึกฮะ
สูบมันจะหนาว เสียงอะไรวะ
ใช่เหรอฤดูหนาวมาแล้วเหรอ
ไม่สูบมันจะหนาวหรือจะร้อนเนี่ย
แต่มันก็ยังไม่ทำให้เราแบบแป๊กแป๊กแป๊กเลยนะ
ใช่
เหมือนไอ้มอสตัวนั้นอะ
เหมือนจะมันไม่
มอสตัวนั้นนี่แบบแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวต้องโดดลงน้ำแล้ว
ใช่ใช่ ตายซะ ไม่ตายไม่รู้
ระวังเหี้ยตะกายตึก
ไหนอะ
เผื่อเจอไง ตอนนี้มันยังไม่มา
ตัวเหี่ยวแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ยแต่มันเท่มากเลยนะบอกให้ถ้าคุณเจอ
ตัวเป็นไงวะตัวเป็นไงวะเนี่ย
ตัวมันจะสีดำฟ้าเรืองแสง
สีดำฟ้าเรืองแสง
ใช่ มันจะมีสี่ตีนกันหนึ่งหาง
มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าวะนะ
แล้วทำไมต้องอยู่ข้างบนด้วยวะคุณแม่ง เดินช้าอยู่ข้างบนอ่ะ อ้าวตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไป
เก็บมันเก็บไม่นี่พวกนี้ไปด้วยเอาเก็บเอง
ผมเต็มแล้ว
โอ้โหป่านี่อีกแล้วอ้อแม่ง เสียงอะไรวะ
ไปหน้า
เสียงเหมือนมีตัวเฮ้ยทำไมมันมีหิมะด้วยวะ
เฮ้ยมีหิมะด้วยว่ะแสดงว่าหน้าหนาวใกล้มาแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
โอ้ถ้าหน้าหนาวมาทำไงเราทำไงอ่ะ
ก็ ไม่เห็นอะไรเลยก็ไปอยู่ที่อุ่นๆ แคมป์ไฟ
เรายังไม่มีฮีตเตอร์เลยโอ้โหที่อุ่นเนี้ย อีกกี่ชั่วโมงเราถึงจะได้นอนอ่ะ <chuckles>
ไม่รู้ ไม่ได้ใจ
ยากชิบหายเลย เอาว่ะป่าใหญ่ว่ะแน่ใจว่าจะเข้าไปป่านี้
เข้าป่าใหญ่ทำไมล่ะเราแค่ตามน้ำไปก็พอ อ๋อนี่ไงเราวางตรงนี้ก็ได้คุณบี
อ่า
ใช่เราไม่หนาวแล้วเราเนี่ยอยู่แถวนี้ก็ได้
คุณครับถังยัง
โอ้ตัด ไม้แป๊บนึง
หรือว่าเราจะคับกล่องกล่องหนึ่งวะ
กองแล้ว
แล้วเอาของใส่กล่องแล้วก็อุ้มแล้วก็วิ่งไป <laughs>
โคตรเสียเวลา
เฮ้ยไอ้นี่แล้วว่ะผมว่าวางเตียงก่อนดีไหม
เอาไปกี่ถังนี่เอาถังเดียวพอก็ได้
สองสักสองถัง
โอ้ตักทีร้อนเลย
เฮ้ย ใช่เหรอ
<laughs> เมื่อกี้ผมตักแบบ
มันสามารถเติมมันสามารถเติมแล้วก็เติมในกระเป๋าเราได้นี่ใช่ป่ะ หรือว่าต้องวางถังตลอดเลยวะ หรือมันวางปุ๊บแล้วก็เติมได้เลย
มันสั ผมวางปุ๊บแล้วเติมใส่ตัวได้เลย
เอองั้นก็ดีเหมือนกันก็คุณก็ตักแล้วเดี๋ยวผมตักต่ออีกรอบหนึ่ง
แล้วมันช่วยเลย แล้วมันช่วยอะไรวะ ลาวา 2,000 นี่คืออะไรผมไม่เข้าใจ
ก็ตักไปไง
ตั กไปใส่ตัวก็คืออะไร
ก็แค่ตักใส่ตัวแล้วก็ค่อยไปเอาออกไง
ใช่เหรอเออดีเลยเฮ้ย
เออ
โอเครีบเร็วรอ
กูทิ้งที่อะไรได้เนี่ยตอนนี้
อ๋อร้อน <laughs> คุณพี่ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่คุณเชื่อป่ะตรงนี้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 
ฮะ เส้นอะไรวะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เส้นบางๆของบล็อก อ้า
ตักลาวา
โอเคหายร้อนแล้ว
ตักลาวาวะ
โอเคหายแล้ว โอ้โหทุกคน
เราต้องใช้เยอะป่าวะ
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงคุณบี
ฮะ
แป๊บนึงขอทำ ปกคลิปก่อน สวยดี
เฮ้ยเหมือนกันว่ะ
โอเคคุณบีโอเคได้ละ
สวยมากเลย
ป้าบ แคป F2 รัวๆถ่ายหน้าเขาด้วย
อ้าวใช่เหรอคุณถ่ายแต่เมื่อไหร่วะ
<laughs> เอากดรัวๆเลยโอเคกดหลายช็อตผมจะได้ไปเลือกเอา คุณไปยืนข้างผมนี่ เฮ้ยแสงกระตกโคตรสวยอ่ะ
แป๊บนึงนะ สวยมาก
โอ้สวยมาก
โอเคผมได้ละ
นอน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  รีบนอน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 
นอนนอนไหนไอ้เหี้ยเตียงผมยังไม่อยู่เลยคุณวางเตียงผมดิ
นอนไป
เออ
นอนใกล้ลาวาไปอุ่นดี เฮ้ยนอนหลับหลับ
หลับดิวะเออ เฮ้ยตักลาวาแป๊บ โอเค เดี๋ยวผมเติมลาวาให้เต็มเลย เผื่อได้ใช้อะไรอีก คุณจะเติมเต็มปะล่ะ
เต็มแล้วอ่ะ
4 ถังอะนะ
มันได้กี่ถังอ่ะ
4นะ
ใช่เหรอ
ใช่ อ่ะ ก็เนี่ยมันมี2ข้างคุณไม่เห็นเหรอ
ไหนวะ โอ้โห เติมแล้วเติมอีกเติมต่อ แล้วก็เอากลับบ้านไปด้วย
ไป เดี๋ยวทำบ่อลาวาไว้สักบ่อหนึ่ง
ไว้นอกบ้าน ทางนี้ ข้างหน้าไม่มีตัวอะไรใช่ไหมไม่น่ามีหรอกถ้ามีผมจะลั่นไกยิงรัวๆเลย
อย่าเจอตัวใหญ่ก็พอละ
โอเคเจอทางว้าย
เฮ้ยมันยังอยู่อ่ะดูดิ
แม่งตายอะตายจริงๆเนาะฟ้าฝนอากาศแม่งไม่เป็นไรแต่มึงสึกแพ้เชื้อโรคไอ้ควายเอ้ยขออนุญาตสปอย
ผมยังไม่ดูเลยนะ
ไม่รู้ โผล่มาอย่างอลังการตายอย่างโง่เง่า ตายอย่างปัญญาอ่อน ไอ้ที่ สักที
มันไม่หายจริงๆอะทำไงดีวะ
ลบมอดแม่ง
ชิบหายแล้ว
<laughs>
ใจเย็น โอ้ต้องกลับไม่ยินเสียงมันอย่างเงี้ยโอ้แม่งเงียบหูไปแป๊บเดียวเองอะ
เฮ้ยแต่ทีนี้ก็เงียบโล่งทีนี้ก็โล่งอยู่นะ ไม่เงียบอะโล่งแล้วมันแค่โล่ง แล้วทำไมมันเหยียบมาใกล้กว่าเดิมวะเนี่ย
ทำมา เหมือนแบบบ้านเราแม่งเห็นหัวมาแล้วอะ
นี่ถ้าเรา เว้ย อ้อมแล้วอ้อม
คุณเรียกเรารีบไปเคลียร์ของเสร็จแล้วก็นี่ดีกว่าวะ
เฮ้ยสองตัว
ฮะ
สองตัว
2 ตัวเลยเหรอ
ใช่
เอาไอ้เชี่ยมาเกิดอะไรแถวบ้านกูเนี่ย
คุณบี
ฮะ
เมื่อกี้มีอะไรมันมีบางอย่างขึ้นมาในแชทผมด้วย
ได้มีเหมือนกัน
รีบมาโดยด่วน
อืม
โอเค save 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 save
เดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ว่าบ้านอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
โอ้ นี่คือมันมองง่ายอ่ะคุณปรับไปตองปรับไปปรับแบบว่า ก็ได้นะปรับเอาก็ได้
เฮ้ย
คือผมวางลาวาไว้ตรงไหนคุณบีวางข้างนอกไหม แบบ
เดี๋ยวนะผมกำลังหลบมันอยู่ตอนเนี้ย
<coughs> วิ่ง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 เลย <coughs> วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งหลบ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  ต้นไม้ช่วยชีวิตกูมากเลยนะตอนนี้
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ไปมาแล้วมาแล้ว
เอาวางไว้ตรงไหนดิ
ลาวาเหรอ
วางแบบวางลงไปไหมวางตรงนี้ไหม
วัง
นี่เนี่ยตรงเนี้ยวางให้มันแล้วก็ให้มันไหลลงไปเลยมันจะได้มีแสงสว่าง
ไม่ไม่ไม่บ้าเลย
งั้นตรงนี้ไหม
เออตรงนั้นก็ได้โอเค
ง่ายดี อ๋อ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 
เราจะทำไงกับมันดีอ่ะเฮ้ยเรามาเคลียร์ของแล้วลองอุ้มมันไปดีกว่าปะ
อ๋อ โอเคโอเค ผมเวลเยอะเกินไปช่างแม่งอะเวลแม่งเยอะช่างหัวแม่ง
เราเคลียร์ของก่อน
เดี๋ยวครับกล่องก่อนดีกว่า กล่องแม่ง
กล่องตอนนี้ก็ยังแบบสเปซสปาอยู่นะ
คุณบี
ฮะ
ทำชั้นสองไหมทำบ้านชั่วคราวไหม
ยังไงอะ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
เออว่าได้อยู่นะ
นี่ตรงนี้ผมมีวิธีนี่เห็นปะ
เฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะ เรา
โอ้ยกูรำคาญเว้ย
โหแล้วสองตัวแม่งก็ตึงๆอยู่เงี้ยโหยเฮ้ยเรารีบเคลียร์ของก่อนดีกว่าปะ
โอ้ย
ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ
เนี่ยทุกคนเขาเริ่มเขา
ผมไม่ไหวกับแม่งแล้วว่ะเราเคลียร์ของก่อนแล้วก็
มาเป็นของจริง เดี๋ยว
เออ
ทำกล่อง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 
รำคาญแม่งมากเลยอ่ะชีวิตแม่ง ลบมอดแม่งดีไหมเนี่ย คือ
ลบ
ไม่ได้กลัวมันไม่ได้อะไรนะคือไอ้เหี้ยมันรำคาญแล้วถ้ามาสามตัวนี่ไม่ต้องทำเหี้ยแล้วอ่ะตึงตึงตึงอยู่นั่นแหละสามตัว เออเดี๋ยวผมสร้างนี่นะผมสร้าง
นี่แค่ สองตัวนะเนี่ย นี่แค่สองตัวนะ
เดี๋ยวผมสร้าง อืม ผมสร้างหีบไว้สำหรับอาหารก่อน
ผมวางหีบไว้ข้างนอกแม่งเลยอะ จ่าขโมยนะพวกมึงอะขโมยต่อยแม่ง กระทะ
เฮ้ยท้อชิบหาย เจอพวกแม่งปุ๊บท้อเลย
แยกนะอันนี้กล่องผม
อันนี้อาหารเนี่ยผมเอาอาหารใส่ตรงนี้นะ
อันนี้กล่องผมนะอันนี้กล่องผม อยู่หลังอันนี้กล่องผม เดี๋ยวกล่องคุณเดี๋ยว
โอ้แยกกล่องเนี่ยเหรอวะ
แยกดิเดี๋ยวของมันหลงกัน
ของอะไรหลงวะ คุณมีของดีเหรอ
ทุกอย่างอะ ที่โอ้โหที่ผมใส่ไปแม่งไม่ค่อยมีอะไรเลย
เออ
ว้ายรำคาญเว้ย
เฮ้ย ท้อกับเสียงแม่งจริง
นี่ของคุณข้างบน ทำไมมันโอ้ช่างแม่ง ไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวแล้วว่ะ ดูก่อนผมมีของแล้วไหมไม่มีใช่ไหม
อ๋อคือจะสร้างของให้หมดเลยใช่ป่ะ คือจะเก็บของให้หมดเลยแล้วไปทีเดียวนะใช่ป่ะ เดี๋ยวผมขอ <chuckles> ผมขอนี่ก่อนเอากระเป๋าออกก่อน
ตาย
มาผมตัวเปล่าแล้วบอกให้
มาดิมา
อุ้มได้ป่ะถ้าอุ้มได้บอกด้วย
อุ้มไม่ได้
จริงอ่ะ
เอาดิกูอึดกูเก่ง โอ้ยมันตดใส่ผมอ่า
อุ้มไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยท้ออ่ะ
หรือว่าเราต้องใช้สิ่งนั้นวะเราที่เราแบบว่าผม อยากทำมานานแล้ว
ลบลบม็อดแม่ง <laughs>
เอาไหมล่ะ
ต้องเอาแล้วแหละมันลำนั่นมันรำคาญขนาดเนี้ย
โอเค งั้นทุกคนเดี๋ยวผมไปลบมอดมันทิ้งก่อนเพราะหนึ่งเรา
เออ
มันหนึ่งจัดการยากเกินไปเว้ย ใช่
เรื่องจัดการยากไม่เท่าไหร่หรอกคือ
มัน
รำคาญอย่างเงี้ยแล้วมันมาเกิดสองตัวก็ยิ่ง
งั้ นเราต้องไปช่วงกลางเกมก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเปิดมอดแล้วกันเนาะเอาไหม
อ่าได้ได้ได้โอเคเราแค่พับไว้ก่อนทุกคน
โอเคเดี๋ยวตัดช่วงนี้ไปแป๊บนึงเดี๋ยวไปปิดมอดก่อน
ใช่ใช่ใช่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเค บาย